ล่าความจริงคืนนี้นะคะ เราเปิดที่ประเด็นร้อนเรื่องของการฉกภาพวาดที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ถือเป็นข่าวใหญ่ค่ะ เพราะว่าสื่อญี่ปุ่นรายงานนะคะว่าตำรวจญี่ปุ่นไปรวบตัวชายไทยได้ เป็นถึงข้าราชการระดับสูงกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ค่ะ เพราะว่าไปขโมยภาพวาด 3 ภาพ มูลค่า 15,000 เยน เงินไทยก็ประมาณ 4,500 บาทนะคะ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพขณะลงมือก่อเหตุได้จนสุดท้ายนำไปสู่การจับกลุ่มตัวค่ะ วันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ถึงขั้นออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วน และก็คาดโทษด้วยนะคะว่าอาจจะถึงขั้นต้องไล่ออกจากราชการทีเดียว ไปดูความคืบหน้าคดีนี้กันคุณผู้ชมคะ วันนี้เรื่องนี้ก็ทราบไปถึงหูนายกนะคะ นักข่าวก็ไปเจอนายกถามในเรื่องนี้เหมือนกัน นายกก็บอกเลยนะคะว่า ตอนนี้ทราบเรื่องแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นรายละเอียดแบบเจาะลึก แต่ทราบว่าฝั่งของปลัดพาณิชย์ คุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรัก มีการสั่งเร่งตรวจสอบเป็นการด่วนนะคะ ซึ่งชายคนนี้ก็เป็นรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเหตุเกิดระหว่างเดินทางไปประชุมเรื่องของสิทธิบัตรกับรัฐบาลญี่ปุ่น ที่โอซาก้าญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะนายกรัฐมนตรียังพูดด้วยนะคะว่าทำไมข่าวทำนองนี้ออกมามากนักก็เห็นกันเพราะว่านายกบอกไปเปิดหนังสือที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะหมอดูออกมาบอกแล้วว่าปีนี้สิ่งที่ปิดบังกันเอาไว้จะถูกเปิดเผยมาทั้งหมดผมไปดูโหราศาสตร์จากหนังสือของสื่อมาว่าในปี 2560 เป็นปีแห่งการเปิดเผยข้อเท็จจริงผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็พร้อมจะให้ตรวจสอบทั้งหมดด้วยนายกบอกแต่ขออย่างเดียวอย่าไปขยายความกันมากนักเพราะว่าเวลามีการเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องนำไปสู่การตรวจสอบต่อไปถ้ายิ่งไปขยายความกันมากเดี๋ยวจะหาว่าประเทศไทยรวมทุกอย่างเลยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการที่เป็นไปในทิศทางลบออกมาค่อนข้างเยอะอย่างปมสินบนโรลส์รอยซ์ก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะนายกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ปิดบังแต่อยากให้คิดสองด้าน
ค่ะ ค่ะ
มีผลดีมีผลเสียอะไรบ้างแต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งทำไมประเทศไทยถึงติดอยู่หลายคดีทั้งๆที่เรื่องการทุจริตหรือว่าเรื่องการให้สินบนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะสืบได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเพราะเรื่องนี้ไม่มีหลักฐานเว้นแต่จะสอบทางโน้นแต่ก็พยายามจะทำทุกอย่างเรื่องอะไรที่ทำไปแล้วยังไม่ยุติอย่าเพิ่งมาถามเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความขัดแย้งขึ้นมาอีกค่ะ
ค่ะ คือนายกถึงขั้นบอกว่าช่วงนี้ที่ให้สัมภาษณ์เรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของทุจริตบ่อยครั้งและก็ยอมรับด้วยนะคะว่าไปดูเกี่ยวกับโหราศาสตร์มาหนังสือของสื่อนี่แหละ
ค่ะ
บอกเลยว่าปีนี้อะไรที่อยู่ใต้พรมจะเปิดออกมาเห็นกันหมดนะคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะกลับไปที่ต้นสังกัดอย่างกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ถึงขั้นตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนนะคะ โดยอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา คุณทศพลทังสุบุตรค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าถึงตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อกับข้าราชการคนนี้ได้ ก็เลยยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำได้ก็เพียงประสานงานไปกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ นครโอซาก้าเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านกงสุลนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น คงต้องดำเนินการตามกฎหมายของญี่ปุ่นก่อน ถือว่าไม่ใช่เหตุเกิดจากราชการในการไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ แต่ว่าหาก ข้าราชการคนนี้กลับมายังไทยคงต้องเดินหน้าในการสอบสวนทางวินัยหาข้อเท็จจริงและสุดท้ายหากเข้าข่ายทำความผิดต้องดำเนินการตามกฎระเบียบของราชการนะคะอาจจะถึงขั้นลดเงินเดือนหรือว่าโทษสูงสุดต้องให้ออกจากราชการเลยค่ะ
ยังไม่ได้รับการรายงานกลับมานะครับก็ ทางกระทรวงก็ได้ติดต่อทางสำนักงานที่โอซาก้าให้ไปดูข้อเท็จจริงว่าจะมีประการใดครับ ก็ติดต่อไม่ได้แต่ว่าทางกระทรวงได้พูดคุยกับทางสำนักงานที่โอซาก้านะครับทางนั้นก็จะเป็นตัวแทนไปตอนนี้อยู่ระหว่างประสานเพื่อจะเข้าพบท่านจะได้ครับคือที่จริงเนี่ยการโทษอันนี้เนี่ยเนื่องจากเหตุเกิดที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นโทษตามกฎหมายญี่ปุ่นนะฮะแต่ทางวินัยนี่ก็จะมี ภาคทันลดขั้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นโทษปกติของทางวินัยครับ คือโทษสูงสุดของให้ออก มีให้ออกมีไล่ออกเนี่ยก็นับว่าสูงสุดละ
นี่แหละค่ะวันนี้ทางอธิบดีก็บอกด้วยนะคะว่ารู้สึกตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งรองอธิบดีคนนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีประวัติที่ดีมาโดยตลอดและก็เพิ่งจะย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเพียงแค่2
ค่ะ
ปีเปิดดูประวัติคุณผู้ชมคะคือท่านนี้เคยปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครโอซาก้าด้วยและยังเป็นเลขานุการฝ่ายการพาณิชย์สำนักงานที่ปรึกษาการพาณิชย์กรุงโตเกียวย้อนกลับไปดูนี่เริ่มรับราชการที่กรมการค้าต่างประเทศเมื่อปี 2527 มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 33 ปีคือทำงานที่ญี่ปุ่นมาหลายตำแหน่งแล้วด้วยที่สำคัญนี่ยังเป็นนักเรียนทุนญี่ปุ่นด้วยนะคะคุณสุชนา
ค่ะ ค่ะคือตอนนี้ก็ดูยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของการเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้คงต้องมีการขยายผลแล้วก็สืบสวนต่อไปทีนี้มาดูการประสานความช่วยเหลือด้านกฎหมายกันบ้างจะมีกระบวนการยังไงทางฝั่งของคุณอำนาจโชติชัยอธิบดีอัยการสำนักงานต่างประเทศก็พูดถึงการประสานขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายเราต้องได้รับการประสานงานมาก่อนแต่ในความเป็นจริงการดำเนินคดีต่างประเทศก็ต้องไปใช้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าเขามีความรู้กฎหมายด้านญี่ปุ่นมีความเชี่ยวชาญดีกว่าถ้าหากมีการขอความช่วยเหลือประสานมาก็ต้องไปดูอีกว่าคำขอที่ประสานเข้ามานั้นขออะไรมาบ้างแล้วสามารถทำได้ในขอบเขตอำนาจหน้าที่มากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้ก็มีหน่วยงานที่ช่วยเหลือคุ้มครองสิทธิของประชาชนในต่างประเทศอยู่แล้วนะคะไม่ใช่เพียงแค่ข้าราชการเบื้องต้นทางอธิบดีอัยการสำนักงานต่างประเทศบอกว่าก็จะให้คำแนะนำในข้อกฎหมายได้แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายญี่ปุ่นด้วยก็ต้องไปเปิดศึกษากฎหมายญี่ปุ่นดูในทางปฏิบัติแล้วก็แล้วแต่ต้นสังกัดด้วยว่าจะมีความเห็นยังไง ทางอัยการต่างประเทศจะต้องรอดูว่ามีคนประสานขอความช่วยเหลือเข้ามาหรือยังไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นข้าราชการถึงจะช่วยเหลือได้เป็นประชาชนคนธรรมดาที่เป็นมีคดีอยู่ต่างประเทศก็สามารถประสานขอความช่วยเหลือเข้ามาได้เช่นกันค่ะเพราะเรามีหน่วยงานที่คอยช่วยเหลือด้านกฎหมายประชาชนในเรื่องนี้อยู่แล้ว ขณะที่ฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็รายงานว่า ทางกระทรวงได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นว่าทางสถานีตำรวจเมืองโตเกียวกำลังจะดำเนินการนำตัวรองอธิบดีคนดังกล่าวส่งฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้แล้วก็สามารถให้เจ้าหน้าที่ของสถานกงสุลใหญ่ไทยเข้าเยี่ยมได้ที่สถานีตำรวจเมืองเกียวโตในวันพรุ่งนี้และคาดว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของไทยได้พบกับรองอธิบดีแล้วคงจะได้ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงมีการไปฉกเอาภาพวาดมาแล้วก็จะขอให้ส่งทนายความเข้าไปช่วยในการต่อสู้คดีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะคือเชื่อว่าหลายท่านพอได้ยินได้ฟังข่าวนี้ก็อาจจะมีคำถามในใจว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นถึงข้าราชการระดับสูงทำไมถึงไปขโมยภาพวาดในโรงแรมประเทศญี่ปุ่นทั้งที่ตัวเองนี่เคยทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เป็นนักเรียนทุนที่สำคัญนะคะก็ราคาภาพวาดนี่
ค่ะ
15,000 กว่าเยนเงินไทยประมาณ 4,500 บาทก็ถือว่าจำนวนไม่มากนักถ้าเทียบกับตำแหน่งที่ท่านมีอยู่เนี่ยนะคะวันนี้ค่ะไปฟังมุมมองจากคุณหมอเป็นผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตคุณหมออัมพรเบญจผลพิทักษ์คุณหมอก็พูดคุยให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะคุณหมอบอกว่าอาจจะเกิดจากโรคคลิปโตมาเนียค่ะหรือที่เรียกกันว่าโรคอยากขโมยหรือพฤติกรรมลักขโมยสิ่งของเกิดจากสารในสมองทำงานผิดปกติถามว่าแล้วอาการโรคนี้เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าอาการก็คือเกิดอยากจะได้ทันทีเมื่อเห็นของที่อยากได้จะไม่มีการวางแผนล่วงหน้าต่างจากการขโมยทั่วไปนะคะคือจะรู้สึกทุกข์ทรมานใจมากหากไม่ได้นำของผู้อื่นไปเมื่อสิ่งที่ได้เรียกว่าได้มาแล้วนะคะความทุกข์ทรมานที่มีในใจก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง
ค่ะ
หายไปทันทีค่ะซึ่งในทางการแพทย์นะคะเขาจะแยกลักษณะของผู้ป่วยจากโรคคลิปโตมาเนียแตกต่างจากการลักขโมยทั่วไปค่ะคือดูจากอะไรบ้างเขาดูจากมูลค่าของสิ่งของคุณผู้ชมคะและก็ดูว่าเกิดซ้ำขึ้นมากน้อยขนาดไหนที่สำคัญก็ไปดูเรื่องของบริบทแวดล้อมกระบวนการความคิดในการลักขโมยซึ่งผู้ป่วยในโรคนี้ค่ะก็มักจะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมักจะหยิบฉวยสิ่งเล็กสิ่งน้อยอาจจะเป็นของที่ไม่มีมูลค่าหรือว่าสามารถซื้อหาได้ง่ายจ่ายเงินซื้อได้แต่ก็ยังอยากหยิบคือมีความท้าทายคุณผู้ชม
ค่ะ
มักจะไม่ใช้วิธีการที่ซับซ้อนเหมือนกับหัวขโมยมืออาชีพเรียกง่ายๆก็คือถ้าชอบปุ๊บอยากได้ก็หยิบเลยนะคะไม่ได้มีการวางแผนสลับซับซ้อนอะไร
ค่ะถ้าเกิดเทียบกับหัวขโมยบางทีเนี่ยอาจจะมีการวางแผนมาก่อนแล้วก็ค่อยไปขโมยของในสิ่งของที่มีมูลค่านี่คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันง่ายๆแพทย์หญิงอัมพรบอกว่าทุกการกระทำของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ มักจะมีสติเสมอด้วย การรักษาต้องใช้เวลานานนะคะ บางรายอาจต้องใช้ยาทางจิตเวชควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรม และมักจะพบโรคนี้ตั้งแต่วัยเด็ก แต่บางทีไม่มีใครสังเกตก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นโรคนี้ แต่อาการจะเริ่มปรากฏชัดเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้ว อย่างเช่นในส่วนลึกของจิตใจ มักจะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการความรักต้องการความเอาใจใส่ แล้วก็การหยิบฉวยสิ่งของโรคนี้จะคล้ายกับพฤติกรรมที่ถ้าเด็กๆนะคะ มีครอบครัวไหนที่มีลูกในลักษณะอาการแบบนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าจะเหมือนกับคนที่ชอบดึงผม ชอบการช้อปปิ้งเป็นพิเศษ หรือว่าต้องอาศัยความยับยั้งชั่งใจ แล้วที่สำคัญเลยคนรอบข้างต้องช่วยเหลือและประคับประคองด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมกำลังให้ความสนใจและก็จับจ้องกันอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะมีรายงานด้วยว่าทางอธิบดีกรมทรัพย์สินก็จะประสานกับทางการญี่ปุ่นเพื่อขอพบรองอธิบดีคนดังกล่าวเดี๋ยวคงต้องติดตามข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ